มาเรียงเพลง Jump ของ Blackpink กัน ตัวแม่คัมแบ็กทั้งที ต้องเริ่มละ ตื่นเต้นมาก เวอร์มาก production คือทุกคนสวยขึ้นมากเลยอ่ะ โอ้โห เลิศ แชงเปิดอ่ะ ทุกคนในรอบล้านปีที่แชงจะลองเปิด ที่สวยมาก โอ้ยแบบ โอ้ยทำไม M V มันเวอร์จังวะ หา คือเจนนี่ เอางี้ อะไรใหม่ๆเกิน มันอะไรใหม่ๆเกินออกมาจากปาก โอ้ยเป็นแตรเหมือน Kill This Love เลยอะ โอ้โห แก M V พีคมาก M V พีคเกินไป เออ แตรมา โอ้ยชีมาเป็นเลเซอร์ เวอร์มาก อุ้ยแสงออกหู จะบอกว่าเพลงฟังแล้วแสงออกหู โอ้ยคือเพลงมันล้ำเนาะ มัน อี ดี เอ็ม อ่ะ เออ ฟัง The Flash เหรอ ทำไมเพลงมันตลกจังวะ เออ มัน ชอบท่อนนี้ของลิซ่ามากเลยอ่ะ แบบเสียงเท่มาก เออ เจนนี่เลิศ เอาอีก โอ้ยทุกคนเสียงดีมาก M V มันดูเวอร์ดีเนาะ ดีลิซ่าเท่โคตร โห production แบบ คือโคตรปั่น อะไรวะเนี่ย วิวิอันนี้สวย คือชุดนี้มันแบบ เออเนาะ ถ้าไม่ใช่แบบนี้เราใครจะรอด โอ้ลอยไปเลยจำแบบ ไม่ธรรมดา คือลอยกันไปเลย โคตรเวอร์ โอ้ยชอบอ่ะ มันใหม่ๆมากเลย อ่ะยังไงอีก เออ ทางวันทางคืน ไป โอ้ยสวย โอ้ยชอบชุดนี้มาก โอ้ยตัวแม่มากแบบ ทางวันทางคืน แผ่นดินไหวไปอีก เออ เลิศ อ้าวจบแล้วเหรอ อุ้ยสวยสวยสวย ตอนจบ เออเพลงแบบ เพลงว่าตื่นแล้ว M V คือหลุดโลกไปกว่า หลุดโลกไปมากกว่าเดิมอีกโคตรเวอร์ เฮ้ยคือเพลงแบบ ใหม่อ่ะที่คิดว่าแบล็คพิงค์จะออกมาแบบ สไตล์นี้เข้าใจป่ะทุกคน ตลกมากแต่ละอย่างตั้งแต่อีอ้าปากแล้วแบบโผล่มาจากปากอ่ะคืออะไรเอ่ย แต่ว่าก็ตลกดีแต่ชีทิ้งช่วงคำแบบนานคือทุกครั้งอะแล้วนี้ก็คือแบบสามปีกลับมา ซึ่งก็พีคเกินกลับมาแบบทุกคนบอกโซโล่เดี่ยวมาแล้วกลับมาอีกรอบอะ คือโตขึ้นสวยขึ้นแล้วก็แบบเข้าใจว่า ศิลปินเดี่ยวประเภทกลุ่มเออ เป็นอย่างนั้นไปแล้ว แต่ว่าก็ชอบเหมือนเดิมแล้วแหละ นั่นแหละทุกคน ถือว่าเป็นอีกเพลงที่เรา เราไม่ได้คาดหวังอะแต่ว่าแบบมันใหม่เกินแล้วก็สนุกดี เอาเป็นว่า รอดูว่าบั้มนี้จะมีเพลงอื่นอีกไหมแต่เพลงนี้ก็เป็นเพลงเปิดที่แบบเออก็สนุกดีแต่ก็แอบอยากคาดหวังว่าจะได้ฟังเพลงใหม่ๆ สไตล์อื่นอีกก็อย่ามาแค่เพลงเดียวละกันแบบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะแล้วก็ จะมา react ต่อในเพลงต่อไปถ้ามีบ๊ายบาย